กองเชียร์ดังๆหน่อยเร็ว บอกแล้วว่าใครกรี๊ดดังจะได้ซื้อ X-Max ราคาย่อมเยา
ค่ะจากเอ
จากบริษัทแกรน
ไอเอส ค่ะ แกรนนะคะ ขออนุญาต ประกาศผลรางวัลขวัญใจมหาชนก่อนนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณยุพานีคุ้มกาญจนากุลค่ะ หรือป้ายุของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอเชิญบนเวทีเลยนะครับ
ในนามของตัวแทนเครือข่ายเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีซึ่งรวมสองสมาคมคือสมาคมธุรกิจอาหารจังหวัดปัตตานี สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานี และเครือข่ายโอท็อปจังหวัดปัตตานี เป็นผู้ที่จัดงานมหกรรมอาหารจานเด็ดปัตตานีอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ตอนรสชาติปัตตานีครั้งที่สี่ในครั้งนี้นะคะ
แอลกอฮอ ล์ นะครับ
ป้ายุพานีจะได้มอบรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ
มหาช น
และผู้ที่ได้รับรางวัล
ขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้ได้แก่
ได้แก่หมายเลขหกค่ะ น้องของขวัญค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
Nindot po siyang attire.
น้องของขวัญเด็กหญิงนิรันดร์การ
เลยนะครับ
รางวัลต่อไปเป็นรางวัลชุดแต่งกายยอดเยี่ยม ซึ่ง จะได้รับเงิน
Ah, nice best dress best dress.
รางวัลห้าร้อย บาทพร้อมสายสะพายประจำตำแหน่งและเกียรติบัตร
Kinintos gyapon.
ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่
ได้แก่หมายเลข
หมายเลขเจ็ดค่ะ น้องประหยาดสมคิดค่ะ
ขอแสดงความยินดีให้กับน้องประยาสมคิดด้วยนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์อรทิพย์เจียรนัยขึ้นมามอบรางวัล
ครับ
ค่ะ รางวัลต่อไป ขอบคุณคุณป้าอรทิพย์เจียรนัยด้วยนะคะ
ครับ
และรางวัลต่อไปนะคะ เราจะประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ซึ่งจะได้รับเงิน รางวัล หนึ่งพันบาท
Second runner up na.
พร้อมด้วยมงกุฎประจำตำแหน่ง
one thousand.
สายสะพายประจำตำแหน่ง ถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
Ah, mao pa lang niya second runner up.
ขออนุญา ต เรียนเชิญนะคะ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีคุณบุญยโชติบุญยเกียรติค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อีกท่านหนึ่ง ที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราเป็นประจำในทุกค่ำคืน และเป็นเจ้าของโปรเจกต์ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมที่นำมาโชว์ในงานในครั้งนี้นะ
Lain na sa headlight oy.
คะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่
ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
น้องมีนาเด็กหญิงชนิสราว วัยถาวรนะครับ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลปัตตานีส่งเข้าประกวดโดย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนโนรีนะครับโอ้มาไกลมาก
ค่ะ
เดี๋ยวจัดนิดนึงนะครับจัดนิดนึง
คุณลุงบุญยโชติคะ คุณลุง
<laughs> ตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
อืมอืม
อ่าถ่ายรูปค่ะมอบ เกียรติบัตรพร้อมด้วยเงินรางวัลด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พร้อมด้วยถ้วยรางวัลด้วยใช่ไหมคะพี่แน น
Mm, napoy trophy. So first runner up na lang og champion o duha na lang.
ต้องขอบคุณพี่ แนนมากเลยให้น้องหนูได้แสดงออกบนเวทีนี้อย่างเต็มที่ไปเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
นี่ รางวัล แห่งความภาคภูมิใจสำหรับน้องๆนะครับขอแสดงความยินดีด้วย
Kinsay?
พี่จ๊อบครับรางวัลต่อไป
รางวัลต่อไปนะคะ ขออนุญาตประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะซึ่งจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมด้วยมงกุฎประจำตำแหน่งสายสะพายประจำตำแหน่งถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะขอบคุณคุณบุญญาโชตินะคะอีกสักครู่จะรบกวนอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะขออนุญาตเรียนเชิญพี่เอื้องจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ
ใช่ครับ ว้าว พิธีกรก็ลุ้นเหมือนกันเมื่อไหร่ที่จะขึ้นสักทีนะครับอืมอ่ะ
ค่ะ พี่เอื้องนะคะป้าเอื้อง
ใช่ครับพี่พี่ก็ได้เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่
พี่เอื้อง อ่าพี่เอื้องจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ
พี่ก็ได้ ใช่ครับ มาใส่ชุดสวยงามมากเลยตรงกลางเลยนะครับ
ตรงกลางเลยนะคะ ค่ะ
และ
ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมด้วยมงกุฎประจำตำแหน่งสายสะพายประจำตำแหน่งถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรได้แก่
ได้แก่หมายเลขสองน้องมิกิเด็กหญิงชรินทิพย์ชัยวนนท์ น้องศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษา
พี่เอื้องนะคะจะเป็นผู้แทนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ที่ช่วยกันรังสรรค์แล้วก็เป็นเครือข่ายในการจัดงานร่วมกันกับเครือข่ายเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีสภาวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี
ครับ
นะคะ แล้วก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมตั้งแต่วันแรกที่ร่วมรังสรรค์นะคะองค์ประกอบของงานดีๆในด้านวัฒนธรรมด้านอาหารอาภรณ์อาคารอารยธรรมอารมณ์ดีปัตตานีค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เชิญชวนสำหรับกันต่อไปนะครับว่าปีนี้การประกวดหนูน้อยอาหารจานเด็ดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่
ก่อนจะประกาศ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เราตื่นเต้นเราตื่นเต้น
คุณสมฤดีวรรณกับพี่กอบัวนะคะ
ขอเชิญบนเวทีเลยนะครับ
พี่กอบัวนะคะหรือคุณสมฤดี
ใช่ครับ
นะคะตำแหน่งนางงามปัตตานี
นางงามปัตตานีนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผลการประกวดนะครับ หนูน้อย ในปีนี้นะครับ
รางวัลชนะเลิศนะคะที่จะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายประจำตำแหน่งถ้วยรางวัลประจำตำแหน่งและเกียรติบัตรได้แก่
ขอแสดงความยินดีให้กับ น้องหมายเลข
หมายเลข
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 หมายเลขสามน้องข้าวหอม เด็กหญิงปนาลีอรุณสวัสดิ์อายุ สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัม ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลปัตตานี ส่งเข้าประกวดโดย เอาลิคาเฟ่ครับ บอกแล้วว่าใครกรี๊ดดังเนี่ย ติดต่อที่บริษัทแกรนได้นะครับ <laughs>